โอ้ยตอนนี้แบบเต็มเวอร์
อะไรเต็ม มึงไม่มีเลยเลยอะ
ไม่หมายถึงแบบเริ่มแล้วน้ำฟ้าทำไมต้องยิ้มตลอดเวลาไม่ธรรมชาติ
ค่ายนี้ก็แหกค่ายนี้ก็ตีกันเหี้ย
สวัสดีทุกคนจ้าวันนี้เราก็จะมากินหมูกระทะกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลย โอเคทุกคนก็สำหรับร้านนี้เนี่ยก็คืออยู่หน้าโรงเรียนเก่าเราเคยมากินไหม
เคยกินแต่ว่าไม่ใช่สาขานี้
แต่ว่าจริงๆแล้วอร่อยสาขาเลย
เข็มทอง
แล้วแบบรอดูว่าแบบมันจะเป็นยังไง เอาหมูสไลด์อย่างละ10นะ
เบคอน
อย่างละ10จริงๆทุกคนพูดจริงไม่ล้อเล่น
กูเอาห้าละกันกูกินคนกินกับกูไหมอ่ะ
อันนี้คือรวมโต๊ะหรือว่าแยก โอเคอย่างละ10ยกเว้นอีหมูเด้งของน้ำฟ้า5พอ <laughs> น้ำฟ้าไม่มีใคร เมินเดี๋ยวสั่งเพิ่มได้ใจเย็นๆพวกมึงใจเย็นๆ
นี่ไงขอรัวได้ละมึง
<laughs> ก็คือกินไม่เหมือนเพื่อนนะคน โอ้ยหิวอ่ะไม่ได้กินแบบนี้มานานมากทุกคน โอเคทุกคนตัวนี้ก็เป็นโซนน้ำจิ้มบริการตัวเองน้ำฟ้าฝากตักนะ
เอาอะไรอ่ะ
เอาน้ำจิ้มหมูกระทะอย่างเดียวเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะทุกคนก็เราก็ต้อง บริการตัวเอง เขาจะให้ใส่ถุงมือด้วยนะแบบเป็นถุงมือพลาสติกเพื่อกันเชื้อเนาะ ก็ดีมากเลย ถือยากนิดนึง เดี๋ยวค่อยออกไป ผักตักเองเนาะก็เยอะแยะ พี่ตักอะไรอยู่
มี
มีโย
โยก
ก็คือกินได้เลย จริงเหรอ โอเค ทุกคนอันของหวานที่นี่ก็คือต้องไม่พลาดจริงๆแต่เดี๋ยวเราค่อยกิน โอ้ยตอนนี้แบบเต็มเวอร์
อะไรเต็ม มึงไม่มีเลยเลยอะ
ไม่หมายถึงแบบเริ่มแล้วไงแต่โต๊ะกูก็คือแห้งมากไม่มีอะไรเลยเราก็จะมาใส่ผักกันก่อนเพราะว่าเนื้อเรายังไม่มา
เต็มแล้วนะ เต็มมือใส่
แต่ว่าดูโต๊ะนู้นก็คือได้กันหมดแล้ว บอกเลยนะว่า ผักสดมากจริงๆ เดี๋ยวเถอะ โอเคเดี๋ยวรอหมูกัน ไส้คือจุกมาก ไส้หนึ่งไส้สองสามชั้นหมัก และกระทะก็เริ่มจะลงได้แล้วนะทุกคน หมูก็มาแล้วก็จะเป็นหมูสไลด์มีทั้งแบบสันคอแล้วก็สันหลังแบบสวยมากอันนี้คือสั่งอย่างละ10ก็จะได้แบบไซส์นี้เลย โอเคเราก็มาลง เสียได้ตะเกียบแบบคีบ ตะเกียบคีบหมูก็ควรจะใช้แยก
CJDOM
โอเค ดูไฟนะร้อนแล้วพอลงปุ๊บก็คือแบบ คีบเลย คือคีบยากนิดนึงทุกคนมันแบบมันซ้อนกันเป็นแบบ อันนี้ไม่เลย แต่ว่า จะพยายาม ประมาณนี้ก่อน เราแบบ ก็คลี่มันออกมาเนาะอันที่ติดกัน คือน่ากินมาก
One eternity later.
สุกแล้วนะทุกคนก็คือมีน้ำจิ้มไหมเนี่ย คืออะไรอะน้ำจิ้มอะไร คอนสึ คอนสึโอเค มา
พูดถึงเรื่อง
เป็นไงบ้าง
รสชาติดีครับผม
น้ำจิ้มพอนสึเนาะ อ่อนหวาน
แล้วต้องกินสุกก็ได้ ไม่ต้องกินสุกก็ได้
กินอะไรอยู่อ่ะ เป็นสลัดที่ทำเองก็คือเป็น อร่อยเหรอแบบเนี้ย
อร่อยครับอร่อย
โอเคขอข้ามไปก่อนละกัน น้ำฟ้า น้ำฟ้าเคยกินน้ำฟ้า <laughs> อย่ากลัวอย่าอายก็ น้ำฟ้าเคยกิน Oil-Oat ไหม
เคยกินแล้วไม่ได้กินกับเรา
โอเค
กินเมื่อไหร่กินเมื่อไหร่ กินกับใครอ่ะ
โอ้ยกินกับใครอ่ะ
กินกับแม่กับซีแซน
ซีแซนกับน้ำฟ้า
ถามอาสิถามอาสิ
ไม่เคย
โอ้ยมึงตัดบทไปปะ บอกเลยว่าต้องมารอสักครั้งจริงๆนะทุกคน ใช่ไหม
ใช่ครับผม
โคนก็คือสุกแล้ว อันนี้มันสามชั้นนะ คือแบบหมูกระทะที่ดีอ่ะ สีก็คือจะติดสีทองกระทะ แล้วก็น้ำจิ้มหมูกระทะแบบเผ็ดๆแบบหวานๆ เขาเรียกว่าน้ำจิ้ม อร่อยมาก คือน้ำจิ้มแบบไม่เผ็ดเลยแบบหวาน คือแบบที่ชอบแบบน้ำจิ้มที่มันติดหวานนิดนึงแล้วอันนี้คือได้มาก แล้วก็ มี เพื่อนมาเพิ่ม
อะไรหัวเราะอะไรวะ
ติดถ้าคิ้วกูแหว่งนะ
จอมแจม ก็ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ไม่ก็เป็น FC ไงแม่
จริงเหรอ
น้องมันเป็นที่อะไรอ่ะ
อ๋อ
กูบอกเลยนะว่ามึงไม่เซอร์ไพรส์เพื่อนอะ
น้ำปลาทำไมมึงต้อง เมื่อไหร่ไส้จะสุก
รอนานอยู่ใช่
เออ ปลาบอกเลยว่าปลาร้านนี้แบบ ไม่ใช่ดอลลี่อะทุกคนมันคืออะไรสักอย่าง ซึ่งแบบน่ากินมาก อร่อยมากคือมันแบบ ละลายในปากบอกเลยว่าเนื้อปลาก็คือสั่งเอามีเดี๋ยวเราจะทำไปด้วย
ของใช่ไหม
ไปย่าง
ซื้อไปให้จุ๊บ ใช่เหรอ เออ ซื้อไปให้จุ๊บ ให้คาวงเล่า
อร่อยอ่ะ ไส้คือแบบดีมาก สามชั้นมาก หอมงามากอ่ะแล้วแบบ มีรสชาติที่ดีมาก กลมกล่อมแล้วก็มีงาขึ้นมา อร่อย
ถามมึงตัวเหี้ย
โอ๊ย <laughs> กูถ่ายอยู่กูเลยตกใจ <laughs> ได้ทีละหนึ่ง ปาด ปัง เติ้ล ร้อนหรืออะไร
ใจไหมอ่ะ
โอ้ยเข็มมึงไปเอาน้ำให้เพื่อนอ่ะ เป็นภาพหายาก
อ๋อโอเค
เออ แล้วน้ำฟ้าทำไมต้องยิ้มตลอดเวลาไม่ธรรมชาติ
แล้วน้ำแป๊บเดียว
2 hours later.
โอเคทุกคนเราก็กินมาได้ระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ จะกินต่อไปเพราะว่าเพื่อนๆอ่ะก็เริ่มแบบอิ่มกันแล้ว แต่ว่าเราอ่ะยังไม่ถึงครึ่งห่อเลย หรอ โอเคอันนี้ก็เป็นไส้ เกรียมมากทุกคน แล้วคือแบบน้ำจิ้มก็คือใส่ทุกอย่างลงไปแล้วแบบไฟมันแรงมากมันก็เลยแบบ ได้ทุกอย่างเยอะมากใช่ อร่อยมาก อันนี้คือเป็นหมูสามชั้นหมักงาที่ชอบมาก และก็ TikTok มาด้วย ทุกคนเห็นได้เลยว่าหน้าแบบเหงื่อคือแบบไหลไม่ไหวเลยคือมันร้อน
เอาไส้มึงไปไหม ไม่กูกินไปแล้ว
ร้อนนิดนึงแต่ว่าอร่อย ก็ต้อง แลกกับความร้อน สามชั้นแบบ
เคยรู้สึกเหี้ยอะไรกิน
เน้น
ค่ายนี้ก็หาค่ายนี้ก็ตีกันเหี้ย
เมื่อกี้ไฟลุก น้องหันไปเรา
ผักบุ้งไฟแดง
ประกาศไฟแดง โอเคมันดีขึ้นแล้ว
ข้างหลังไฟแดง เฮ้ยใครกินมันอ่ะเอาออกไปนี่ไอ้เหี้ย
กินมันติดแบบ
มันได้เลย
กลับมา
กินคนเดียว
หรือว่าให้น้ำฟ้ารีวิวสักอันหนึ่งได้ไหม
ไอ้แมสเป็นจับ
กินกับผักด้วยจะได้แบบไม่รู้สึกผิดมากเกินไป
นั่งก็ลงมาในท้องไอ้เหี้ย
มึงให้เกียรติคนรีวิวด้วย
โทษโทษโทษ
อร่อยมาก บอกเลยว่ากินได้อีกเรื่อยๆเลย ใช่ไหมอ่ะ
ยันเช้า
ทุกคนแล้วก็มูมาที่ของหวานกันดีกว่า ก็คือเป็นกล้วยทอดนะ อ๋ออยากหั่นของหวานที่อ่ะ เอามา
เออของว่างแต่ไม่ใช่ของหวาน
ทำไมอ่ะน้ำฟ้า
ก็มันไม่หวาน
กล้วยทอดเป็นของหวานทุกคน
ของว่างไม่ใช่ของหวาน
ไม่แต่มันก็เป็นของหวานด้วย
ไม่ใช่ของหวาน
เป็นของกิน
ของอะไรก็ได้ที่มึงไม่ต้องแดก
มีคนสรุปให้ โอเคทุกคนเราก็มาต่อกันที่ของหวานกันดีกว่าเพราะว่าแบบเราก็กินหมด ก็จะเป็นกล้วยทอดที่เราแบบเคย spoil ไว้ต้น คือแบบไม่ใช่กล้วยทอดแบบที่มันเป็นแผ่นๆแต่มันจะเป็นก้อนเนี่ย แปลกมาก แต่ว่าก็จะมาชิมกัน มีโรยแบบไอซิ่งด้วย คือที่เป็นก้อนๆก็คือเป็นเนื้อกล้วยจริงๆแบบไม่ใช่แป้งแล้วก็แบบรสชาติแบบไม่หวาน ก็คือเป็นของเด็ดอย่างหนึ่งในร้านนี้ อร่อย โอเคทุกคนแล้วเราก็กินกันเสร็จแล้ว ก็ถือว่าเป็นร้านที่ดีมากอีกร้านหนึ่งในเชียงใหม่เลย เป็นหมูกระทะที่แบบครบมากได้ของเยอะมากแล้วของมีคุณภาพดีมากเนาะก็แนะนำให้ทุกคนมานะอยู่แถวมีหลายสาขาแต่ว่าสาขาที่เรามาเนี่ยจะเป็นสาขาหน้าโรงเรียนปีนนั่นเองก็ตามมาได้นะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง CJDOM ด้วยนะ ไว้คลิปหน้าเราก็จะพาไปกินอะไรดีๆแบบนี้อีกเนาะบ๊ายบาย